สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทำเมนูง่ายๆนะคะ แบบง่ายแบบง่ายมากค่ะ บ้านๆเลย พอดีว่าเดินไปเจอชะอมที่ตลาดมาคือสวยมาก อันนี้คือเราทำการล้างแล้วก็ ตัดตรงที่แก่ๆออกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ล้างไว้แล้วนะ แล้วก็เราจะแกงใส่ไข่ไก่นะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ หรือเราจะแกงใส่ปลาทูหรือว่าจะเป็นไข่มดแดงหรืออะไรก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ เครื่องนะคะที่เราจะนำไปตำนะ อันนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้จะมีหอมแดงตะไคร้ข่า แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะตำให้มันละเอียดนะคะ เข้ากันนะ นี่เดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำพริกที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมด เสร็จแล้วเราก็ตำทุกอย่างให้เข้ากัน นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้มันหอมก็ต้อง ละเอียดหน่อย นี่เดี๋ยวเราตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน หยาบๆหน่อยก็ได้ หรือจะละเอียดก็ดีนะคะ มันจะได้หอมๆ อ่ะเอาหนูพอแค่นี้แหละ เราก็จะตักไว้ก่อนนะ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน เวลาเรานำไปแกงจะได้ง่าย เราไม่กินเผ็ดนะคะ ครอบครัวเราไม่กินเผ็ด ก็เลยจะประมาณนี้ ใส่เครื่องเยอะมันก็จะหอม <coughs> เพราะว่ากลิ่นชะอมของเราอะค่ะ มันเป็นกลิ่นแรงเนาะ บางคนก็ไม่ได้ชอบเนาะ แต่คนที่ชอบก็จะว่าหอมนะคะ แต่ถ้าใส่เครื่องเยอะๆแบบเนี้ย มันก็จะหอมนะคะ เวลาที่เราเอาไปแกง มันจะหอมมากตัวนี้ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ มา เราพร้อมที่จะแกงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปทำขั้นตอน การทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊ส ติดแก๊สก่อน ตั้งกระทะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะแกงใส่กระทะนะคะ เพราะว่า มันจะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการที่เราจะแบบว่าปรุงหรืออะไรเงี้ย หรือจะแกงใส่หม้อก็ได้นะ แต่ถ้าเมนูแกงก็คือส่วนมากเขาทำใส่หม้อกันแหละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทำใส่กระทะ คือหนูแบบสะดวกมากเลยกระทะ ตั้งกระทะ ร้อนประมาณหนึ่งละ เราเร่งไฟเลยนะคะ แล้วเราก็เทน้ำลงไป เทน้ำลงไป เทน้ำลงไป ประมาณนี้ นั่นก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าวันที่ทำอ่ะเขาเล่นสงกรานต์กัน ก็จะเสียงดังหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวสักพัก รอน้ำเดือด พอน้ำเดือดร้อนแรงๆมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวเครื่องที่เราตำไว้อะค่ะ ลงไปนะ แล้วก็จะได้กลิ่นหอม รอสักแป๊บหนึ่ง มาค่ะ เนี่ยน้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วให้เดือดประมาณนี้ก็ได้นะคะ นิดหน่อยนะ ใส่ลงไปค่ะ เครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ลงไป รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ ให้เดือดอีกรอบหนึ่งก่อน จะเปลี่ยนทัพพีแป๊บนึง อันนี้ทัพพีแกงอ่ะ คนนิดหนึ่ง น้ำเริ่มร้อนเดือดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่ก่อน ไข่สองฟองแรกเราจะ คนเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะคนเลย รอให้เดือดร้อนอีกนิดนึง น้องเซตตัวนิดนึง อย่าเพิ่งนะคะ แต่เราจะขยี้ไข่ก่อนนะคะ ไข่สองฟองนี้เดี๋ยวเราจะทำการขยี้ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ เรากะว่าเซตตัวแล้วนิดนึง นี่ ประมาณนี้เซตตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะขยี้ไข่ นิดเดียวนะคะ ขยี้แบบเบาๆนิดเดียว เพราะว่าตัวนี้เราจะให้มันไปเคลือบกับตัวชะอมที่เราจะใส่นะคะ ระหว่างนี้ ตักลงไปประมาณสัก 2-3 ครั้งก็พอนะคะประมาณนี้ แล้วระหว่างนี้เราก็น้ำเดือดเบาๆ แล้วรอให้น้ำเดือดขึ้นแรงบุดบุดบุด แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานะคะ ปรุงเลย บีบจูดลงไปน้ำปลาก่อน ตามด้วย รสดี สัก1ช้อนโต๊ะไปเลย ช้อนโต๊ะครึ่ง1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ลงไป เสร็จแล้ว ตามด้วย ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาล นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย ให้มันกลมกล่อมขึ้นมานะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะ นิดเดียวนะคะ น้ำตาลอย่าใส่เยอะนะ เสร็จแล้วตัวสำคัญเลยก็คือเขย่าก่อน ปลาร้าขวดหรือปลาร้าอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ที่บ้าน หอมมากเลยอะ ปลาร้าอะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย นี่แบบนี้ 1 ทัพพีแรก คนก่อน คนก่อน เห็นไข่ตัวนี้ไหมคะ นี่ 1 ทัพพีแรก นี่ประมาณนี้ ใส่ลงไป 2 ทัพพีเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้น นี่ ขาดไม่ได้คือปลาร้านะ บ้านๆนะคะ นี่ประมาณนี้ ถ้าอยากให้น่ากินหน่อยเราก็ตักช้อนฟอง ตักฟองออกนะคะ ตักฟองออก นี่เราตักฟองตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วน้ำเขาก็จะใสขึ้นนะ ประมาณนี้ ตักออกก็ได้หรือไม่ตักออกก็ได้นะคะ ที่บ้าน ถ้าจะอยากให้ น้ำใสน่าทานก็ เราก็ช้อนฟองออกได้ค่ะ ช้อนออกเลย หนูก็จะตักช้อนออกนิดหน่อยนะคะ ไม่ออกเยอะหรอก นิดหน่อย เพราะเราทำทานเนาะ ไม่ได้ทำขายเนาะ แต่ถ้าทำขายเราก็ได้นะ เมนูบ้านๆ แม่ค้าแม่ขายเนาะ ประมาณนี้ ระหว่างนี้เราก็ชิมเลยค่ะ ชิม เราจะทำการชิม ถ้าไม่พอตรงไหนก็ปรุงเพิ่มเลยค่ะ นัว แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์มาก มา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราใส่ตัวชะอมนะคะ ชะอมตัวนี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าเราปรุงแบบพอดีแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ขออภัยนะคะที่แบบเสียงดังนิดนึง เพราะว่าข้างบ้านเขากิน สงกรานต์กันค่ะ วันที่ถ่ายเป็นวันสงกรานต์นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เสียงคนพากย์ก็จะเบากว่าเสียงข้างบ้านหน่อยนิดนึง เสร็จแล้วค่อยๆกดนะคะ กดลงไปแบบนี้ กดลงไปแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กดลงไปแบบนี้เลย ถ้าเราชอบไข่ อยากมีไข่เพิ่มก็ใส่ไข่เพิ่มได้นะคะ ใส่ไข่เพิ่มได้นะ แต่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่4ฟอง 2ฟองก็น่าจะพอละ เรียบร้อย แล้วเราก็จะเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่สุกแล้ว ปิดแก๊สเสิร์ฟเลยค่ะ ทีนี้ นี่ ว้าว เดี๋ยวเราดู นี่ชะอมของเรา นี่ เดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักหมดนี่แหละ อันนี้ ชึบ
ทำอะไร
นี่ ตักไปแบบนี้ แล้วก็ตักให้หมดไปเลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมี อันนี้เทเลยค่ะ เทเลย นี่ โอเค นี่ พอดีว่าคนที่บ้านชอบกิน ชอบแบบซดน้ำ นี่ ชอบซดน้ำ นี่คือแกงชะอม ถ้วยใหญ่ๆ ใหญ่มาก ถ้วยใหญ่มาก ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ติดตามกันได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ